สวัสดีครับรายการทั้งถกทั้งเถียงวันนี้นะครับผิดถูกไม่รู้ดูเอาเองนะครับวันนี้อาจารย์เจมส์ แปดจี นะครับเราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของทรัพย์นะครับที่เป็นอพาร์ตเมนต์วันนี้ครับวันนี้นะครับเรามีทั้งเจ้าของทรัพย์และผู้ที่จะมาวิเคราะห์ซึ่งเป็น consult มืออาชีพนะครับแล้วก็ทำงานมาเนี่ยประสบผลสำเร็จมาแล้วนะครับหลายๆงานและก็เจ้าของทรัพย์ก็เหมือนกันนะครับไม่ประสบผลสำเร็จเลยในการที่จะขายวันนี้นะครับรายการทั้งถกทั้งเถียงผิดถูกไม่รู้ดูเอาเองนะครับเราก็อยู่กับคุณเอกบางปูครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
แล้วก็กับคุณเจวินเนอร์ครับสวัสดีครับคุณเจครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็คืออพาร์ตเมนต์นะฮะเต็มสุขที่อยู่บางปูนะครับก็คือเป็นประเด็นมาอย่างมากเลยขายตั้งแต่ชาติที่แล้วบอกว่าชาตินี้ยังขายไม่ได้เลยบอกว่าจะขายชาติหน้าอีกหรือเปล่าคือคุณเอก
ครับ
คือทรัพย์ของคุณเอกจริงๆแล้วเนี่ยทำไมทรัพย์ชิ้นนี้ทำไมขายแล้วขายอีกขายแล้วขายอีกมันเป็นยังไงคือทรัพย์นี่ดีมากเลยที่ผมเห็นนะครับ
ครับ ก็ลักษณะของตัวอาคารของเราเนี่ยก็คือสูงเจ็ดชั้นนะฮะมันเป็นอาคารขนาดใหญ่
อืม ครับ
นะครับแล้วมันก็คือปริมาณคนที่อยู่ก็คือจำนวนมากหน่อย
กี่ห้องครับทั้งหมดเลย
นั่นเลย หนึ่งร้อยสามสิบแปดห้องพัก
หนึ่งร้อยสามสิบแปดห้องพัก
มีสิบ ครับมีสิบร้านค้า
สิบร้านค้านี่อยู่ด้านล่าง
อยู่ด้านล่างแต่ทุกแต่ในร้านค้าทั้งล่างทั้งหมดนี่คือเต็มหมดนะฮะจะมีลูกค้าเดินไปเดินมาเนี่ยสามารถจับจ่ายใช้สอยได้
อืม อืมมีทั้งหมดกี่ห้องข้างบนห
ข้างบนหนึ่งร้อยสามสิบแปดห้องตอนนี้
นึ่งร้อยสามสิบแปดห้องอยู่เต็มหมดเลยตั้งแต่โควิดมา
เอ่อตอนช่วงที่ที่ยังไม่มีโควิดนะครับก็อยู่ประมาณสักมันจะมีเอ่อที่เราเก็บไว้ทั้งหมดสิบห้อง
ครับ
ทำเป็นห้องห้องรายวัน
อืม
อืมมีห้องรายวันด้วย
ให้ลูกค้าที่เช่าไม่เกินหนึ่งวันสิบวันห้าวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เช่าได้
เช่าได้นะครับแล้วก็คือห้าวันสิบวันแล้วที่จอดรถล่ะเพราะว่าที่จอด
ครับ ที่จอดรถเราก็จะเช่าสถานที่ไว้สองไร่ให้ลูกค้าจอดได้อย่างสบายที่จอดรถเราก็ไม่เก็บเงินลูกค้านะ
ครับ
อืม
จอดฟรีหมด
คือเราเช่าเพื่อที่จะให้คนที่มานี่จอด
ใช่ครับเพื่อเอาชั้นล่างของตัวตัวที่เป็นลานจอดรถทั้งหมดเนี่ยทำเป็นร้านค้าให้ให้สามารถลูกค้าที่มาพักเนี่ยสามารถมาซื้ออาหารซื้ออะไรทานได้ตลอดเวลา
แล้วอยู่ตรงไหนของบางปู
อยู่เยื้องๆกับเมืองโบราณฮะอยู่จากแล้วก็ตรงนั้นเขาเรียกขนานนามว่าบางแสนสอง
อืม อืม
นะฮะจะชายทะเลจะเป็นร้านอาหารตลอดแนวชาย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 ของทะเลทั้งหมด
ก็คือ
ลม พัดเย็น
ทำเลนะคือดีแล้วก็ลมของทะเลนี่เข้า
เข้าฮะเป็นลมบกตลอดเลยทั้งวัน
เป็นลมบกตลอดเลย
ใช่ครับตลอดทั้งวันเลย
ตลอดทั้งวัน
ใช่ครับ
แล้วคือมีประเด็นว่า ทำไมที่ตรงนี้เนี่ยคือทำเลก็ดี ที่มองเห็นในภาพเมื่อกี้นะครับ ผมเห็นว่าคืออยู่ติดกับทางของเทศบาลด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทุกอย่างนี่คือเอื้ออำนวยหมดเลย
ตัดติด
แล้วเห็นบอกว่าขายมา สองสาม ปีแล้ว
ก็ในอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเราก็ยังจริงๆก็คือใจหนึ่งก็อยากขายใจก็ยังไม่อยากขาย
อืม
อืม
ยัง
<chuckles>
ยังพัฒนาตัวมันเองได้ แล้วก็สามารถทำศักยภาพมันเองได้
ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งความเจริญตอนนี้กำลังเข้ามา เพราะว่ารถไฟฟ้านี่ห่างจากผมนี่สองกิโลนะฮะรถไฟฟ้าสายสีเขียว
อืม ครับ
นะครับ
สอง กิโลสายสีเขียว
แล้วครับตอนนี้อบจของสมุทรปราการเนี่ยได้ขอทำเรื่องไปถึงถึงรัฐบาลถึงอะไรเนี่ยไปของบมาแล้ว ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ย
อืม
จะสร้างสายรถไฟฟ้าตัวคล้ายๆเหมือนของสีเหลืองกับสีชมพูเนี่ยฮะรางเบาเนี่ยฮะ
อืม ครับ
วิ่งไปสุวรรณภูมิเลย
โอ้
แล้วตรงนี้ต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยจากสุวรรณภูมิที่ที่มีคนงานที่ทำงานสุวรรณภูมิจะมาพักอาศัยอยู่แถวนี้จำจำนวนเยอะ
อืม แล้วคือที่ตรงนี้เนี่ยคือทำเลดีแล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะครับ คุณเจ ในคือเรามาวิเคราะห์ซิทำไมทรัพย์ชิ้นนี้น่ะ สองปีไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ
ทำเลนี่บอกได้เลยว่าทำเลนี่ทำเลเงินล้านเลยนะ
ค่ะ
อืม แล้วทำไมเนี่ยทางทางของเฮียเราเนี่ยบอกว่ายังไงทำไมขายไม่ออกนี่สอบถามได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ เฮีย เอ่อ ปกติเจจะ เจจะฟังผู้ขายพูดถึงเรื่องว่าทำไมทรัพย์ยังขายไม่ได้
ครับ
ทั้งที่ทำเลเด่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คือมันมีปัจจัยค่ะเฮีย ว่าทำไมทรัพย์ชิ้นนั้นถึงยังขายไม่ได้ หนึ่งก็คือว่าราคาเนี่ยมันแพง
อืม
ครับ
นะคะ
อ้าวแล้วเฮียตั้งราคาไว้เท่าไหร่ที่จริงแล้วเนี่ย
ราคาไม่แพงนะฮะ
ค่ะ
เพราะเราถ้าเราเป็นค่าก่อสร้างเนี่ยถ้าคิดจากค่าก่อสร้างตารางเมตรหนึ่งตก
อืม
สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ในการจ้างสร้างนะฮะ
ค่ะ
ไม่รวมที่ดินนะฮะ
ค่ะ
อืม ไม่รวมที่ดินคือ
นะครับ
สองหมื่นห้าพัน ไม่รวมที่ดิน นี่ใช่คุณเจที่ดูในอันนี้นะครับ
ไม่รวมที่ดิน
ที่เปิดดูในนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่ราคาประเมินของนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
ร้อยกว่าล้านนะ
ถูกครับ
ร้อยสามสิบใช่ไหมครับอันนี้คือราคา
ค่ะ ค่ะ
ถ้า
ประเมิน
ถ้าทำจริงนะ
ค่ะ
เออ ถ้าเกิดว่าทำจริงโดยที่แบบว่าตารางเมตรละเท่านี้แหละ
ครับ
เท่านี้ แล้วก็อันนี้คือโดยจากการก่อสร้างจริง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้ว
และอย่างหนึ่งถ้าถ้าเทียบกับคอนโดเนี่ย
เฮียจะขายเท่าไหร่ทำไมนี้ อืม
ราคาต่อตารางเมตรที่เราก่อสร้างคอนโดก่อสร้างนี่ประมาณ สี่หมื่น นะ
ค่ะ
ครับ
แต่เวลาตั้งขายนี่ราคาตารางเมตรละแสนกว่า
โอ้ ตารางเมตรละแสนกว่า
ค่ะ
หรือว่าถูกสุดก็คือ หกหมื่น
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะเขาจะถ้าเกิดคอนโดที่
ค่ะ
หกหมื่น ก็คือคอนโดที่เป็น low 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 rise ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็จะถูกลงแต่ว่าเป็นทำเลที่อาคารที่เป็นขนาดใหญ่สูงขึ้นก็คือแสนขึ้นไป
อืม
ค่ะ
ต่อตารางเมตรนะฮะ
อืม ครับ แล้วคุณเจว่าเนี่ยที่เท่านี้กับพื้นที่อยู่ตรงนี้น่ะ
ค่ะ
คุณเจคิดว่าอย่างไง ที่ของเฮียเขาที่เป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์นี่นะ คือที่ดูในภาพนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คือห้องนี้ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
เป็นในระดับยุโรปเลยเป็นแบบ standard เลยล่ะนะครับ แต่ว่าคือเฮียนี่ก็บอกว่าตั้งราคาเท่านี้ไม่แพงหรอก
ค่ะ
แต่สำหรับผู้ที่วิเคราะห์นะครับ ลองดูว่าทรัพย์ชิ้นนี้เป็นยังไงครับ คุณเจครับ
ค่ะ เอ่อก่อนอื่นขอพูดถึงทรัพย์ที่ขายไม่ได้ก่อนนะคะเฮียแล้วค่อยมากลับมาวิเคราะห์อพาร์ตเมนต์ของเฮียดีไหมคะ
ครับ ได้ครับ
ก็คือที่เจบอกว่าหนึ่งราคาแพงนะคะสองก็คือว่าราคาที่เฮียตั้งเนี่ยแข่งขันในตลาดคือบางทีแข่งขันไม่ได้ตลาดอาจจะยังไม่รับ
ครับ
เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาถูกไหมคะที่เฮียที่เฮียขายมาแล้วก็การตลาดยังไม่เข้มข้นพอนะคะ
ถูกต้อง ครับ
อืม
คือยังไม่ถึงมือยังการตลาดมีแต่ยังไม่ถึงมือผู้ซื้อ
ครับ
ผู้ซื้อตัวจริงยังไม่ยังไม่เห็นทรัพย์นี้
ครับ
หรือว่าที่เห็นก็ไม่ใช่ผู้ซื้อตัวจริง
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ผู้ขายเองเนี่ยมีราคาตั้งธงอยู่ในใจอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลยไม่เกิดความยืดหยุ่น
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดไม่เกิดการซื้อขายนะคะแล้วก็ศักยภาพทรัพย์นะคะมันเขาเรียกว่ามันต่ำคือเวลาคนซื้อไปแล้วไปรีโนเวทไปทำเพิ่มมาบวกกับราคาที่ตั้งขายแล้วมันโอเวอร์เกินไปที่เขายังรับราคานั้นไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือห้าข้อที่ทรัพย์ยังขายไม่ออก
ครับ
สำหรับทรัพย์ลงทุนนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ของเฮียเนี่ยเดี๋ยวเจวิเคราะห์เป็นสอง สองข้อค่ะเฮีย
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับว่า income approach
อืม
นะคะก็คือเรียกง่ายๆว่าคือก็คือเราคำนวณจาก yield นะคะข้อสองก็คือ cost approach คิดจากว่าถ้าคนถ้าคนต้องการซื้อที่ดินแถวนั้นและสร้างอพาร์ตเมนต์เองและเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ปีแรกเลยมันจะคุ้มไหมกับการที่เขาลงทุนอพาร์ตเมนต์ของเฮียกับสิ่งที่เขาสร้างใหม่นะคะเราจะวิเคราะห์สอง สองหัวข้อนี้
ครับ
นะคะคือเจก็ได้ได้ดูข้อมูลของเฮียมาเบื้องต้นเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ของเฮียถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะก็คือรายได้ของเฮียอยู่ที่ช่วง peak ๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น
ยึด
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เจ็ดแสนหกหมื่น
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือนฮะ
ครับ
นะคะคือจริงๆแล้ว เจ็ดแสนหกหมื่น เนี่ยคือราคาที่วิเคราะห์จากลูกค้าเต็มถูกไหมคะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะทีนี้เนี่ย
จากจำนวนห้อง
ค่ะ
ที่มีอยู่
ทีนี้เนี่ยมันจะมีบางส่วนค่ะเฮียที่เฮียปล่อยเป็นห้องเช่ารายวันถูกไหมคะ
ถูกครับ
ทีนี้ถ้าเป็นเป็นณปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยเจคิดว่ามันไม่ก่อให้เกิดรายได้เลย
ครับ
ถูกไหมคะจากเฮียบอกว่าเดือนหนึ่งได้ค่า income เข้ามาเนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่น ถูกไหมคะฉะนั้นไอ้ตัว
ประมาณ
เจ็ดแสนหกหมื่น เนี่ยมันต้องตัดไอ้ตัวนั้นออก
ถูกต้อง
ณปัจจุบันนะคะ
ถูกต้อง
คืออันนี้
ณปัจจุบัน
ณณ ณ ปัจจุบันนี้โควิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็คือคนที่จะเข้า ๆ ออก ๆ นี่ก็ไม่ค่อยจะได้
ค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะได้เป็นรายเดือนเสียมากกว่า
ค่ะ
ต้องครับ
นะครับ ก็คือเนี่ยตอนนี้คือประมาณ
ค่ะ
สองแสน กว่านะครับ อันนี้คือใน
สองแสนกว่านี้อาจจะลักษณะอาจจะ
ต่ำสุดแล้ว
โอนโอนไปโอนมาหน่อยหนึ่งลักษณะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ว่า มันจะไม่แน่นอน
ค่ะ
จะไม่แน่นอน
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
ถูกต้องฮะ
มันมันเป็นเรื่องของอดีตแล้วก็อนาคตโควิดมันไปเนี่ยมันอาจจะกลับมา สองแสนสี่หมื่น เหมือนเดิม
อาจจะมากกว่า
แต่ว่า
มากกว่า
ตอนนี้เราวิเคราะห์ณขายณปัจจุบัน
ครับ
ฉะนั้นเราต้องตัดตัวนี้ออกก่อน
ครับ
นะคะจากจากที่เฮียได้ได้ได้ เจ็ดแสนหกเนี่ยก็คือตัด สองแสนสี่ ออกนะคะมันก็จะเหลือ
ห้าแสนสอง
ห้าแสนสอง ทีนี้ ห้าแสนสอง เนี่ยเจไม่ได้คิดจำนวนเต็มมันต้องมาดูว่า average คนเข้าคนออก เจจะหักออกจากความเป็นจริงคือ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือเอา ห้าแสนสอง ไปคูณกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะได้ตัวเลขมาที่
ครับ
สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ
อืม
แต่แต่จริงๆเอ่อตรงจุดนี้อพาร์ตเมนต์เนี่ยจะมีเรื่องเรื่องของแต่ละเดือนเนี่ยจะมีเงินวางมัดจำของแต่ละห้องที่เป็นสองเดือนสามเดือนที่เราเก็บเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
อืมคือวางล่วง
ขึ้น
ค่ะ
หน้า
มันก็
ค่ะ
ครับ
จะมีเงินพวกนี้เข้ามาสนับสนุนในในตัววงเงินที่เราจะได้แต่แต่ละเดือนเนี่ย
อ๋อแต่
อืม
เพราะบางแต่ว่าเข้ามาห้าห้องเนี่ยห้องเราห้องเราเกือบหมื่นห้าอย่างเงี้ยคุณก็คุณก็ได้ละเกือบเกือบเจ็ดแปดหมื่นละ
ว่ามันเป็นเงิน ค่ะ ค่ะ อ่า
ต่อเดือน
อืม
แต่อันนั้นเป็นเงินอนาคตถูกไหมคะ
เงินมัดจำ เงินอนาคตแต่ว่าเป็นเงินที่ที่เราไม่ได้คืนลูกค้าทีเดียว
ค่ะค่ะ
มันเป็นการเงินที่วางไว้เนี่ย
เก็บไว้เลย
เก็บไว้เลย
ค่ะ
นะครับ เก็บไว้ที่ใน
คือลูกค้าจะออกก็คือต้องแจ้งเราล่วงหน้า
แล้วก็ทำการคืน
ทำ
อืม
ไม่คืนฮะหักค่าเช่าของเดือนที่คุณอยู่
อ๋อเหลือเท่าไหร่ก็คืนใช่ไหมคะ
หักค่าเช่าใช่คือ
เหลือเศษเท่าไหร่เหลือ
อ่า
ที่ของเฮียเนี่ย
ทน
สาม เดือน
ครับ
ค่ะ
เก็บล่วงหน้า
ค่ะ
แล้วเงินอัน สาม เดือนนี้คือเหมือนกับออมไว้เลย
ค่ะ
แล้วเวลาจะออกเสร็จปุ๊บก็หัก หัก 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 คือจะไม่มีการคืนลูกค้า
อ่า
นะครับ
คือก็คืนน้อย
ค่ะ
หรือส่วนใหญ่จะได้เงินเพิ่ม
เออ
อัน
ใช่
เพราะว่าจะมีของเสียหายของอะไรที่เราต้องปรับ
ค่ะ ค่ะเฮีย
อ่า
อืม อันนี้ก็คือมุมมองของ เอ่อ ทางของเฮียเนาะ
ของเฮียค่ะ
เออ แล้วคุณเจว่า คือแบบนี้เนี่ยคือคนที่จะซื้อเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ครับ
ขอเป็นมุมมองของที่ปรึกษาทางด้านการขายก่อนนะคะ
ใช่ครับ
คือเงินส่วนนี้เราแทบจะไม่เอามาคิดเลยเพราะมันมีการออกมีการเข้า
ถูกครับ
นะคะเงินมันเป็นเงินของอนาคตที่เป็นรายได้ส่วนหนึ่งแล้วต้องคืนส่วนหนึ่งถูกไหมคะ
แต่เงินเงินออกเราจะไม่ค่อยมีนะมีแต่เงินเข้า
ค่ะ โอเค
<laughs>
<laughs> ค่ะแต่ว่ามันต้อง
เพราะเราจะไม่ออกอยู่แล้ว
เออแล้ว
มันมัน
จะเอาเข้าอย่างเดียว
เราจะไม่ออกอยู่แล้ว
ค่ะ
เอาเข้าอย่างเดียว
แต่ว่าสุดท้าย
เพราะอพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ารายจ่ายจะมีน้อยมากจะมีแค่ค่ายามค่าแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
บ้านค่า
ค่ะ
พนักงานคนเดียวแค่นั้นเอง
ค่ะ
อืม
ค่ะอัน
แล้วก็มีการอันนี้โควิดนี้เฮียฉีดอันนี้ตลอดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ทุกเกือบเอ่อ
ลัก
คือทุกอาทิตย์เลยฆ่า
ฆ่าเชื้อ
ค่ะทำให้ทำให้
เชื้อ
ลิฟต์เลิฟเราก็ฆ่าเชื้อ
รู้สึกคนอยู่ปลอดภัยถูกไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มี มีลิฟต์ขึ้นแบบมาตรฐานเลย
มันมีซุ้มซุ้มทางเข้าเป็นที่พ่นยาฆ่าเชื้อด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม ทุกอย่างเลย
ก่อนเข้า
อ่า
อืม อันนี้คือ
วัดอุณหภูมิด้วย
เอ่อตัวนั้นขอพักไว้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอเป็นตัวเลขล้วนๆเลยที่ที่นักลงทุนสนใจดี
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะอ่ะตอนนี้ก็คือเมื่อกี้ตัวเลขที่เจคิดให้ก็คืออยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน
ครับ
อืม
ต่อปีถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าคิด
ต่อเดือน
ต่อเดือนค่ะต่อเดือน
ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวนะฮะ
ต่อเดือน
เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของรายได้ แล้วก็เป็นในเรื่องของ
ค่ะ
income เป็นในเรื่องทั้ง
ค่ะ
ทั้งผู้ที่เป็น consult นะฮะแล้วก็ผู้ที่มีทรัพย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราไปชมสิ่งที่น่าสนใจ เราพักเบรกกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ
ค่ะ
มาเรียนรู้ความต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมถึงเทคนิคเรื่องลับๆบนเตียงไปพร้อมกันในรายการ ดี บี เอ็ม พี Variety ที่ได้พิธีกรสาวลุกแซบอย่าบอกใครกับเชอรี่สามโคกและปรมาจารย์กูรูในตำนานอย่างอากังฟูไทยเพย์บอยที่จะมาไขเรื่องลับให้กลายเป็นเรื่องสนุกเผ็ดมันเป็นกันเองอย่างมีสาระพร้อมโฟนอินเปิดสายตอบคำถามพูดคุยกันในรายการแบบสดๆให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวมายกระดับความฟิตด้วยสาระดีมีประโยชน์กับเรื่องสุขภาพที่คุณจำเป็นต้องรู้และไม่ควรพลาดไปพร้อมกันกับรายการตะบันคุยลุยทุกเรื่อง มาฟิตหุ่นสวยเป๊ะปังแบบสุขภาพดีและเฟิร์มไปพร้อมกันในรายการ Lady Fit มาเรียนรู้ทำความเข้าใจในทุกแง่มุมเรื่องกฎหมายที่คุณต้องรู้ไปพร้อมกัน กับรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆ มาเรียนรู้ความต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมถึงเทคนิคเรื่องลับๆบนเตียงไปพร้อมกันในรายการ ดี บี เอ็ม พี Variety ที่ได้พิธีกรสาวลุกแซบอย่าบอกใครกับเชอรี่สามโคกและปรมาจารย์กูรูในตำนานอย่างอากังฟูไทยเพย์บอยที่จะมาไขเรื่องลับให้กลายเป็นเรื่องสนุกเผ็ดมันเป็นกันเองอย่างมีสาระพร้อมโฟนอินเปิดสายตอบคำถามพูดคุยกันในรายการแบบสดๆให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวมายกระดับความฟิตด้วยสาระดีมีประโยชน์กับเรื่องสุขภาพที่คุณจำเป็นต้องรู้และไม่ควรพลาดไปพร้อมกันกับรายการตะบันคุยลุยทุกเรื่อง มาฟิตหุ่นสวยเป๊ะปังแบบสุขภาพดีและเฟิร์มไปพร้อมกันในรายการ Lady Fit มาเรียนรู้ทำความเข้าใจในทุกแง่มุมเรื่องกฎหมายที่คุณต้องรู้ไปพร้อมกัน กับรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆ มาเรียนรู้ความต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมถึงเทคนิคเรื่องลับๆบนเตียงไปพร้อมกันในรายการ ดี บี เอ็ม พี Variety ที่ได้พิธีกรสาวลุกแซบอย่าบอกใครกับเชอรี่สามโคกและปรมาจารย์กูรูในตำนานอย่างอากังฟูไทยเพย์บอยที่จะมาไขเรื่องลับให้กลายเป็นเรื่องสนุกเผ็ดมันเป็นกันเองอย่างมีสาระพร้อมโฟนอินเปิดสายตอบคำถามพูดคุยกันในรายการแบบสดๆให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวมายกระดับความฟิตด้วยสาระดีมีประโยชน์กับเรื่องสุขภาพที่คุณจำเป็นต้องรู้และไม่ควรพลาดไปพร้อมกันกับรายการตะบันคุยลุยทุกเรื่อง มาฟิตหุ่นสวยเป๊ะปังแบบสุขภาพดีและ firm ไปพร้อมกันในรายการ Lady Fit มาเรียนรู้ทำความเข้าใจในทุกแง่มุมเรื่องกฎหมายที่คุณต้องรู้ไปพร้อมกัน กับรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆ มาเรียนรู้ความต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมถึงเทคนิคเรื่องลับๆบนเตียงไปพร้อมกันในรายการ ดี บี เอ็ม พี Variety ที่ได้พิธีกรสาวลุคแซบอย่าบอกใครกับเชอรี่สามโคกและปรมาจารย์กูรูในตำนานอย่างอากังฟูไทยเพย์บอยที่จะมาไขเรื่องลับให้กลายเป็นเรื่องสนุกเผ็ดมันเป็นกันเองอย่างมีสาระพร้อมโฟนอินเปิดสายตอบคำถามพูดคุยกันในรายการแบบสดๆให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวมายกระดับความฟิต
เคล็ดลับไม่มีผิดถูกไม่รู้ดูเอาเองเพราะนี่คือความจริงรายการทั้งถกทั้งเถียงในช่วงที่สองครับเมื่อกี้นะครับคุณเจจากวินเนอร์บอกว่าในเรื่องของราคานะครับในเรื่องของราคาในสิ่งที่เร้าใจตอนนี้นะครับคุณเจมีอะไรครับที่วิเคราะห์มาแล้วในเรื่องของราคาครับ
เอ่อที่เจวิเคราะห์มาก็คือ income approach นะคะ ซึ่งภาษานักลงทุนจะเรียกว่า yield นะคะ ของพี่ของเฮียเนี่ยก็จะเป็นรายได้ต่อเดือนก็คือ เจ็ดแสนหกหมื่น ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คือ เจ็ดแสนหกหมื่น ช่วงเนี้ยมันเป็นรายได้ในอดีตที่ลูกค้าเต็มมีการหมุนเวียนตลอดเวลา
ใช่ครับ ครับ
นะคะ แต่โควิดที่ผ่านมาเฮียเปิดเป็น service ด้วยไหมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นไอ้ตรงที่เป็น service เนี่ยเราต้องตัดออก เพราะว่ามันมันแทบจะไม่มีรายได้เลย
ได้ครับ
ไม่
ครับ
นะคะ
แน่นอน
ไม่แน่นอนเลยนะคะ
อืม
ก็คือเฮียได้รายได้เดือนละ เจ็ดแสนหกหมื่น ก็คือ เอ่อต่อเดือนค่า service เฮียจะได้อยู่ประมาณแสนสี่ถูกไหมคะ
ครับ
คือแสนสี่เนี่ยก็คือเอาไปหักจาก เจ็ดแสนหกหมื่น
ใช่ครับ
ออกมาเป็นตัวเลข หกแสนสี่หมื่น หกแสนสี่หมื่นนะคะ
ครับ
อืม
แล้วเจคิดอย่างนี้ค่ะเฮีย เวลาที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยมันมีการเข้าการออก ฉะนั้นเนี่ยมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
ฉะนั้นเวลาที่เจคิดให้นักลงทุนเนี่ยก็จะคิดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะก็คือ
อืม
หกแสนสี่หมื่น คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่รายได้ต่อต่อเดือน หกแสนสองหมื่น ถูกไหมคะ
ครับ
อืม
หกแสนสองหมื่น ขอโทษค่ะ รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน
ครับ
นะคะ พอ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน เนี่ยไปคูณต่อหนึ่งปี เพราะเราคิดยิวต่อปีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือเอาไปคูณ สิบสอง นะคะ
อืม
จะได้เป็นต่อปีเนี่ย จะมีรายได้จาก การทำแป๊บหนึ่งนะคะเฮีย ขอคิดสดๆเลยนะ
ครับคิดสดๆเลย
เพราะว่า คิดสดๆเลย
รายการของเราไม่มีเคล็ดลับนะครับมีแต่ความจริงครับ
<laughs> ค่ะ ก็คือตกปีหนึ่ง ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพัน
ครับ
นะคะ
อืม
ก็คือเราจะหาว่าผลตอบแทน ต่อต่อเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยเท่าไหร่ก็คือหารด้วยราคาที่เฮียตั้งขายตอนนี้ก็คือ
ครับ
เก้าล้านสาม
เก้า
เอ่อเก้าสิบ
เก้าล้านแปด
สิบสาม
สามล้าน
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามล้านค่ะ
เก้าสิบสามล้านครับ
เก้าสิบสามล้าน ก็จะตกอยู่คูณหนึ่งร้อยกลับเข้าไปเป็นอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าตอนนี้ผลตอบแทนตึกเฮียเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะหาได้ยังไงล่ะถ้านักลงทุนสนใจตัวเลขนี้ไหม
ครับ
นะคะก็ต้องไปดูว่ากี่ปีคืนทุน
อืม
นะคะเดี๋ยวเจดูกี่ปีคืนทุน ก็คือเอาหนึ่งร้อยหารง่ายๆเลยค่ะหาร หกจุดสี่ ออกมาเป็นปี ก็คืออพาร์ตเมนต์เนี้ยจะคืนทุนให้นักลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
สิบห้าปี
สิบห้าปีหกเดือน
ครับ
ซึ่งตัวเลขนี้ยังไม่เล้าใจค่ะเฮีย
ครับ
ถามว่าเป็นตัวเลขไหนที่เล้าใจ ถามว่าเป็นตัวเลขไหนที่เล้าใจสูตรง่ายๆเลยก็คือว่าเอาราคาที่ที่ รับต่อหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือสี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นเนี่ยเอาไปคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเลยหนึ่ง
ครับ
ร้อยห้าสิบมาจากไหนหนึ่งร้อยห้าสิบคิดมาจากตัวเลข ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะก็คือเอาสี่ล้านเก้าแสนหกหมื่น
คูณด้วยร้อยห้าสิบ
คูณด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะตัวเลขออกมาก็คือ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ล้านสี่แสนนะคะ
สี่ล้าน
อืม
อันนี้เป็นตัวเลขที่นักลงทุน นักลงทุนคิดว่าโอเคมันเล้าใจเพราะมันได้ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
กู้แบงก์อาจจะ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเครดิตดีอาจจะ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันจะมีคือซื้อปุ๊บได้ผลตอบแทน เลย สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องฮะ
แต่ทีนี้ต้องตีกลับมาว่า ทำเลที่เฮียตั้งอยู่เนี่ยเป็นยังไง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ล้านสี่แสนเนี่ยยังไม่รวมอย่างนี้นะคะเฮียถ้าเฮียบริหารมาดี story ตึกนี้ดีเนี่ยมันจะมีค่าตัวนี้บวกเข้าไปด้วย
ครับ
นะคะ
อืม
สองก็คือว่าทำเลศักยภาพไหม จากที่เฮียบอกเจเนี่ยทำเลศักยภาพถ้าเกิดว่าไม่โควิดหรือว่า
ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอันนี้ทำมันใช่มันทำกำไรแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเฮียอยู่ใกล้เมืองโบราณ
อืมไม่มีวิกฤตอุบัติโลกอย่างงี้นะครับ อืม อืม
แล้วก็บาง
ใช่ครับ
ริมทะเลด้วย
แสนสอง
ทะเล
นะบางแสน
ถูกไหมคะ
บางแสนสอง
สอง
แล้วก็
อืม
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
มาถึงแล้ว
แล้วก็ไปแถวสุวรรณภูมิสะดวก
สะดวกครับ
ฉะนั้นอันนี้มันทำเลศักยภาพ
และต่อไปเป็นแหล่งที่พักของพวกที่เป็นแรงงานที่ทำอยู่สุวรรณภูมิทั้งหมด
ค่ะ
ใช่
เดินทางมาใกล้มาก
แล้วก็อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมบางปูห่างกันหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันบวกราคานี้เข้าไปได้นะคะแต่ถ้าให้เล้าใจเนี่ย
ครับ เพราะเราอยู่ที่อาคารที่ผมตั้งเนี่ยอยู่อยู่ต้นลมเนี่ยเพราะอยู่ใกล้ทะเลห่างทะเลแค่สามร้อยเมตรเอง
เอ่อ ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าไปยืนข้างบนนี่เย็น
เย็นสบาย
ค่ะ
เย็นสบายหนาวไม่ต้องเปิดแอร์เลย
แล้วทุกห้องนี่มองเห็นทะเลหมดเพราะทะเลมันกว้าง
อ่า หมายถึงว่าตัวตึกเนี่ย
ตัวตึกนี่ฮะ
ครับ
มันมีมันแสดงว่ามันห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 ันข้างให้ทะเลถูกไหมคะ
ทุกทุก หันข้างทะเลฮะ
หัน
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าทุกห้องนี่คือทะเลนี่มันจะยาว
ข้างทะเล
ค่ะ
ยาวตลอดแนว
ค่ะ
อืมยาวตลอดแนวเลย
ไป
ค่ะ
ทั้งสองฝั่งจะมองเห็น
นะครับแล้วก็คือพอทั้งทั้งสองฝั่งมองเห็นทุกอย่างเลย
มองเห็นหมดทุก
ค่ะ
อืม
อย่างเลย
ค่ะ คือตัวเลขที่เจบอกเฮียเนี่ยเป็นตัวเลขที่เราวิเคราะห์ให้ทั้งผู้ขายและก็นักลงทุน เพราะว่าบางทีเนี่ย
อืม
เจบอกได้เลยว่าบางครั้งเนี่ย
จริงๆ
เอ่ออย่าง
ทำเลตรงนี้นะอยู่ใกล้สว่างคณิวาสนะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
รับรับผู้สูงอายุ
อืม
อ๋อ
ที่อยู่
ใช่ ก็คือ Wellness ของ in in trend เลย
งั้นเขาก็มีทางเลือก เขาก็มีทางเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เออ
ราคานี้ทำเป็น
ทำเป็น
ทำเป็น
เป็น Wellness ได้
จ้ะ
ทำเป็นสำหรับผู้ retirement หรือว่าผู้สูงอายุได้
ค่ะ
ถูกฮะ
แล้วบอกว่าคือที่เฮียบอกเนี่ย ที่ตรงนั้นน่ะ คือไม่มีตึกสูงแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่
อ๋อเป็นพ
ถูกไหมฮะ
ได้แล้ว
รบเก่าใช่ไหม
แถวนั้นเป็นพร
เป็นเพราะ
คะเฮีย
บเก่า
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าคนขึ้นตึกใหม่ก็
เป็นพื้นที่สีเหลืองตอนปัจจุบัน
คนคนขึ้นตึกใหม่ก็ไม่น่าจะเกินห้าชั้นแต่ของเฮียเจ็ด
ใช่ครับ เจ็ดชั้น
ค่ะ
อืม แล้วก็มีลิฟต์
ลิฟต์
มีเครื่องอำนวยความสะดวกเนี้ยครบครันเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห ทำเลนี่คือ
ทำไว้พร้อมหมดแล้ว
เออ ทำเลนี่ดีนะ
ครับ
ค่ะ
ทำเลถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้คือเราไม่ต้องเปิดแอร์เนาะ
ทำเลดี
ประหยัดไฟ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ค่าแอร์ก็ไม่ค่อยได้
อ๋อ
ทุกคนเปิดเปิดรับลมเข้ามา
<laughs> ใช่ครับ
รับลม
ค่ะ
ลมลมพัดทั้งตลอดทั้งวันนะฮะเพราะมันเป็นลมบกไง
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อันนี้เป็นตัวเลขที่เจคิดให้คร่าวๆค่ะเฮีย
ครับ
เพราะว่าบางทีคนนักลงทุนณณสถานการณ์แบบนี้เขาคิดหลายอย่าง
แล้วผมก็ไปขอขอจดเป็นโรงแรมไว้สองชั้นนะฮะยี่แต่ชั้นละยี่สิบสามห้องสี่สิบหกสี่สิบหกห้องแต่ว่าพรบของโรงแรมนี่ต้องไม่เกินห้าสิบห้อง
ค่ะ อ๋อก็
ในรัศมี
อื
คือ
รัศมีห้าร้อยเมตรของรถไฟฟ้า
ม อืม
ก็คือจดตรงนั้นเตรียมรอไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมรอ
ถูกไหมคะ
ยื่นไปที่
ไว้แล้ว
ค่ะ
เทศบาลเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห ที่เหมาะเนาะ
เหมาะมาก
เออ เหมาะมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราอันนี้ก็คือเนาะ ทำเลดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็คือรับลม คือโดยที่เราเป็นคนดูฮวงจุ้ยนะฮะ ก็คือหันทิศทางนี้ได้ถูกที่เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็คือไปนี่คือถ้าเกิดว่าหันไปแบบเนี้ย รับลมจากทะเลเนี่ย
ค่ะ
คือความตรงเนี้ยนะครับ ถ้าอยู่แล้วสุขภาพดีอ่ะ
ค่ะ
เออ และอีกอย่างหนึ่งนะ คนที่รีไทร์แล้ว ก็สามารถที่จะนี้ได้ด้วย
ใช่ครับ
คุณเจว่าตรงนี้นะในเรื่องของราคา
คือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่เจมักจะแนะนำผู้ขายนะคะเฮีย
ครับ
ก็คือว่าการทำอพาร์ตเมนต์เนี่ย เจ้าของมือแรกเนี่ยต้องใช้ความอดทนและใช้ความอดทนมากๆเลยกับอพาร์ต
อืม
ออมด้วย
ใช่ใช่
อดทนอดทนสูง
<laughs>
อดทนสูงเพราะว่า
เออ ต้องบอกว่าอดทนสูงเลยนะ
อดทนสูงเลยเพราะว่า
ครับ
ช่วงเวลาสิบ สิบถึงสิบห้าปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราต้องทำทุกอย่างเพื่อจะมีเงินส่งแบงก์ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเราอดทนมาสูง ททีนี้พอเราผ่อนแบงก์หมด ไอ้ช่วงที่มันหมดแล้วเนี่ยในปีที่อาจจะปีที่สิบหกเนี่ย
ใช่ครับ
ที่เฮียจะต้องการขายเนี่ยมันเป็นเหมือนของขวัญให้เฮียค่ะ
อืม
ครับ
คือว่าโอเคฉันเหนื่อยมาสิบห้าปีแล้วนะ
ตอนนี้เป็นกำไรแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นเป็นของขวัญที่ฉันจะให้ตัวเองที่ฉันเหนื่อยมานะคะ
อืม
ฉะนั้น ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่า เราต้องนึกถึงว่าคนที่เอาไปบริหารต่อจากเราเนี่ยเขาจะต้องคืนทุนได้ภายในกี่ปีอันนั้นอาจจะเป็นตัวตัดสินใจ
ก็ ทีนี้ ทีนี้ผมว่านักลงทุนรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นรุ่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 นลูกรุ่นหลานอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาจะมีความสามารถอาจจะมากกว่าก็ได้
เจนนี้
อ่าอาจจะมากกว่า
เจนนี้เอ่อมีความสามารถที่มากกว่า
มากกว่า
ค่ะ
คุณเจครับ ในฐานะที่ว่าเราเป็น professional นี้เนี่ย ในเรื่องของ cost approach ล่ะครับ
คือเมื่อกี้ที่เจวิเคราะห์เป็น income approach นะคะผลตอบแทนคือ
ครับ
yield ทีนี้ cost approach เนี่ยเป็นที่ดินบวกสิ่งปลูกสร้าง นะคะ
อืม
ของของที่ดินของเฮียเนี่ยก็คือตกอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเก้าวาถูกไหมคะ
แปดสิบหก นะ
ตรงนั้นเนี่ยจะมีที่ดินหลากหลายมากเลย อาจจะมี สามหมื่น สามหมื่นห้า ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น
ครับแต่
นะคะเจให้ราคากลางสุดก็คือ
อืม
สี่หมื่น
ครับ
อืม
นะคะคือถ้าราคาตรงนั้นเนี่ย สี่หมื่น บวกกับที่ดินของเฮียสามร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยราคาซื้อขายจะเอาตัวเลขกลมๆนะเฮียตกอยู่ที่สิบหกล้าน
ครับ ครับ
นะคะ พื้นที่ใช้สอยของเฮียเนี่ยประมาณ
หกพันห้าร้อยตารางเมตร
หกพันห้าร้อย ตารางเมตรก็คือเจให้ เป็นค่าก่อสร้างขนาดกลางนะคะต่ำสุดก็คือหมื่น
ครับ
หมื่นหนึ่ง หมื่นห้า แล้วก็หมื่นแปด เจให้หมื่นห้านะคะ
ครับ ใช่
ทั้งหมดเนี่ยจะรวมได้ทั้งหมด ที่ดินบวกสิ่งปลูกสร้างเนี่ยได้เก้าสิบเจ็ดล้าน
ครับ
นะคะแล้วก็ทั้งหมดห้องมีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าห้องให้ตกแต่งเลยห้องละ ห้าหมื่น
ครับ
นะคะก็จะตกอยู่ที่ตัวเลขประมาณเจ็ดล้านห้าฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนคนตัดสินใจณปัจจุบันไม่ซื้อตึกเฮีย
ครับ
ไปซื้อที่ดินแล้วไปปลูกสร้างเองแต่ต้องรอหนึ่งปีนะคะกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เขาต้องใช้เงินอย่างต่ำนะคะเฮียอย่างต่ำนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
หนึ่งปีสร้างไม่จบอะ
ไม่จบใช่ไหมคะ
ขนาดเจ็ดเจ็ดชั้นนี่
อ่ะเขาลงทุนต้องรออีกสองปี
สองปีครับ
ค่ะก็คือกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ต้องจ่ายดอกและต้องใช้เงินขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
รอลูกค้าอีกปีหนึ่ง สามปี ใช่ครับ
ฉะนั้นนักลงทุนที่ที่จะลงทุนซื้ออพาร์ตเมนต์หรือซื้อทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยจะคิดอยู่สอง สอง สองข้อค่ะเฮีย
ครับ
คือ uh, income approach ผลตอบแทนคือ
ครับ
yield แล้วก็ cost approach ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือ สอง อย่างนี้นะครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่านักลงทุนนะครับที่จะสร้างอพาร์ตเมนต์ใหม่แบบของเฮียเอกสิทธิ์บางปูเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณจะต้องลงทุนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำนะครับแต่ว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่ง ปีกับ สาม เดือนนะครับ คุณถึงจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะครับ แต่ว่าของเฮียเอกสิทธิ์เนี่ยคุณซื้อตอนนี้นะครับ
ค่ะ รับผล
คุณได้รับเลย
ได้รับผลตอบแทนทันที
นะฮะ ได้ผลตอบแทนทันที อันนี้คือในนามของผู้ที่เป็น
ทันทีค่ะ
Consult Professional จาก Winner นะครับ เป็นผู้ที่ให้ความรู้ในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเฮียนี่บอกว่าราคานี้นะโอ้โห
ค่ะ
เป็นราคายืดหยุ่นได้นะครับ
ยืดหยุ่นได้
เต็ม
ถ้าเกิด
<laughs> ค่ะ
ที่
ว่าใครนะครับที่อยากจะที่โทรเข้าสอบมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เราขึ้นให้ข้างล่างนี้นะฮะ ในรายการทั้งถกทั้งเถียง รายการของเรานี้ไม่มีความลับครับ ผิดถูกเราไม่รู้ดูเอาเองนะครับทั้งถกทั้งเถียงในวันนี้ครับ
ค่ะ